สัมผัสชีวิตทันสมัยแนวสูง กับ PLUS คอนโดมิเนียมหาดใหญ่ โครงการ สอง
Audio Jungle.
อีกหนึ่งโครงการคุณภาพจากซีรีน Property กับทำเลทองที่หาไม่ได้แล้วในหาดใหญ่ ใกล้ตลาดกิมหยงเพียงเดินถึง และใกล้ห้างโลตัส สอง เพียง สอง กิโลเมตร กับอาคารสวยทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในหาดใหญ่
Audio Jungle. Audio Jungle.
ล็อบบี้เพื่อการรับแขกที่สมฐานะขนาดกว่าร้อยตารางเมตร และกับความสูง ยี่สิบห้า ชั้น เปิดมุมมองที่เหนือกว่า PLUS คอนโดมิเนียมหาดใหญ่ สอง มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ถึง สองสระ
Audio Jungle.
Infinity Swimming Pool ที่ชั้น ยี่สิบห้า สูงที่สุดในหาดใหญ่ พร้อมมุมมองเมืองหาดใหญ่ แบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา ให้คุณได้ออกกำลังกายและพักผ่อนได้อย่างเหนือชั้น Sky Fitness สะดวกสบายกับเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัย ระดับเดียวกันกับสถานออกกำลังกายชั้นนำ ให้คุณได้ใช้เวลาส่วนตัวอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม Relax Lounge พื้นที่พักผ่อน ส่วนรวมในชั้นที่สูงที่สุด พร้อมวิวทิวทัศน์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เคียงข้างสระว่ายน้ำลอยฟ้า และสวนสวยขนาดใหญ่บนดาดฟ้า พร้อมด้วย Sky Garden สวนสวยเล่นระดับขนาดใหญ่กว่า เก้าร้อย ตารางเมตร และใหม่ที่สุดกับห้อง duplex สองชั้น เปิดประสบการณ์ใหม่ โล่งโปร่งสบาย ในราคาที่เอื้อมถึง และการตกแต่งระดับเดียวกับโรงแรมชั้นนำ
Audio Jungle.
สระว่ายน้ำที่ สอง ที่ชั้น หก ขนาดกว่า สองร้อย ตารางเมตร เพื่อการพักผ่อนที่เป็นสัดส่วนมากกว่า และพิเศษ พื้นที่ส่วนกลางขนาด สี่ร้อย ตารางเมตร Recreation Area ที่ประกอบด้วย ลานสันทนาการข้างสระว่ายน้ำ พร้อมระบบ Wi-Fi สมบูรณ์แบบ
Audio Jungle.
โต๊ะพูล ปิงปอง ห้อง entertainment พร้อมระบบคาราโอเกะ ห้องประชุม และ Working Zone มุมทำการบ้านและทำงาน ทั้งหมดนี้เฉพาะผู้พักอาศัยในโครงการ และไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่อย่างใด สะดวกสบายกับห้องพักขนาดใหญ่ สามสิบ ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน chic style ที่ออกแบบได้อย่างลงตัวทุกประโยชน์ใช้สอย และ modern style สองห้องนอนขนาด หกสิบ ตารางเมตร กับความกว้างโปร่งสบาย ครบทุกการใช้งาน และเพื่อการพักผ่อนอย่างสมบูรณ์แบบ และทุกห้องในโครงการใช้กระจกเข้ามุม เพิ่มมุมมองที่มากและไกลกว่า ให้คุณชมวิวหาดใหญ่ได้เต็มตา
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
PLUS Condominium ได้ออกแบบให้มีที่จอดรถสะดวกสบายถึง สี่ ชั้น โครงการได้ยกห้องไฟฟ้าให้อยู่ในระดับสูง และยังได้จัดเตรียม Rescue Boat หรือเรือช่วยชีวิต พิเศษสุด PLUS Condominium ได้ออกแบบอาคารโดยจัดให้มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เหนือกว่าด้วยระบบการแจ้งเหตุไฟไหม้แบบระบุพื้นที่ Addressable Fire Alarm System และทุกโครงการของ PLUS Condominium มีระบบการรับประกัน และใช้วัสดุก่อสร้างที่ได้มาตรฐาน ทำให้ท่านมั่นใจในคุณภาพของเรา PLUS Condominium สัมผัสชีวิตเหนือระดับใหม่ ใจกลางเมืองหาดใหญ่กับ PLUS Condominium โครงการ 2 ได้แล้ววันนี้ PLUS Condominium by Serene Property.